นิทานเรื่องกระต่ายกับเต่า กระต่ายตัวหนึ่งเห็นเต่าคลานมาก็หัวเราะเยาะว่าเต่า ขาสั้นเดินช้า เต่าจึงตอบไปว่าถึงท่านจะวิ่งเร็ว ราว กะ ลมพัด และขาของ เราสั้น กว่า ขาของ ท่าน ก็จริง อยู่แต่เราอยากจะลองดี เดิน แข่งกับ ท่าน ท่านจะว่า กะ ไร กระต่ายได้ยินเต่าท้าดังนั้นก็นึก กระหยิ่มใจ ตกลงจะวิ่งแข่งด้วย จึง พร้อมกัน ไปหา หมาจิ้งจอกบอก ความที่ตกลงกันแล้วก็ ตั้งให้ หมาจิ้งจอกเป็นผู้ เลือกทาง ที่จะ แข่งขันและให้เป็นผู้ ตัดสินอยู่ ปลายทางเมื่อถึง วันนัดสัตว์ทั้งสองก็มา ตั้ง ต้น แข่งให้ ที่ ในที่ ที่หมาจิ้งจอก ชี้ให้ เต่า เมื่อ ตั้งตรงออกเดิน ก็ ตั้งต้น ออกเดินก็ ก้มหน้า คลาน ลัด ตัดตรงไปที่ ทีละน้อยทีละน้อยทีละน้อย จนถึงที่สุด ฝ่ายกระต่ายถือดีใน ฝีเท้าของตน ว่า วิ่งได้เร็ว กว่าเต่าก็ ชะ ล่าใจหยุด นอนเสีย ไม่ออกวิ่ง ครั้ง ตื่นขึ้นก็ตกใจ กลัวว่าจะ ไล่เต่าไม่ทันจึงรีบ กระโจนไป โดน เร็วก็ โดยเร็วก็พบ เต่าไปถึงเสียแล้ว